สคริปต์รีวิวเครื่องบินขับไล่ซาบ 37 วิกเกน เกริ่นนำ ดึงดูดผู้ชม สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของยุโรปช่วงสงครามเย็น นั่นก็คือซาบ 37 วิกเกนหรือที่รู้จักกันในชื่อ สายฟ้าฟาด จากสวีเดนเราจะพาไปดูทั้งประวัติศาสตร์การออกแบบสมรรถนะราคาและรีวิวจากผู้ใช้งานจริงว่าทำไมเครื่องบินลำนี้ถึงกลายเป็นตำนานในวงการการบิน ขีดขีดขีด ส่วนที่ 1 ประวัติศาสตร์ ซาบ 37 วิกเกนถูกพัฒนาขึ้นในทศวรรษ 1960 โดยบริษัทซาบแอโรสเปซประเทศสวีเดนเพื่อตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศในยุคสงครามเย็น สวีเดนต้องการเครื่องบินที่ทำหน้าที่ได้หลายบทบาท เช่นขับไล่โจมตีลาดตระเวนและฝึกพร้อมทั้งสามารถขึ้นลงจากรันเวย์สั้นสนามหญ้าหรือแม้กระทั่งถนนหลวงได้ ปี 1967 ทำการบินครั้งแรกและเข้าประจำการในปี 1971 จุดเด่นคือ เป็นเครื่องบินรบแบบเดลต้าบวกขนาดเดลต้า เครื่องแรกที่เข้าประจำการจริง มีระบบควบคุมการบินด้วยคอมพิวเตอร์ ที่ทันสมัยกว่าหลายประเทศ NATO มีระบบ Thrust Reverser สำหรับเบรกด้วยแรงขับทำให้ขึ้นลงในพื้นที่สั้นมากได้ ชื่อวิกเกนในภาษาสวีเดนแปลว่า สายฟ้าฟาด ขีดขีดขีด ส่วนที่ 2 การออกแบบและนวัตกรรม การออกแบบวิกเกนสะท้อนปรัชญาการป้องกันประเทศของสวีเดนที่ว่า ต้องกระจายกำลังให้ยากต่อการโจมตี จุดเด่นการออกแบบ ปีกเดลต้าบวกขนาดเพิ่มแรงยกและความคล่องตัว STOL Short Takeoff and Landing ขึ้นลงได้ในระยะ 500 เมตร Thrust Reverser หันแรงขับย้อนกลับใช้หยุดเครื่องได้บนรันเวย์สั้น เรดาร์โดปอเปลอสำหรับปฏิบัติการทุกสภาพอากาศ รองรับหลายบทบาททั้งรบพื้นดินป้องกันภัยทางอากาศและโจมตีเรือรบ นี่คือเหตุผลที่วิกเกนถูกเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์น่านฟ้าสวีเดน ขีดขีดขีด ส่วนที่ 3 รุ่นต่างๆของซาบ 37 วิกเกน 1. AJ 37 วิกเกนเครื่องบินโจมตีภาคพื้น 1971 2. SH 37 วิกเกนลาดตระเวนทางทะเล 3. SF 37 วิกเกนถ่ายภาพลาดตระเวน 4. SK 37 วิกเกนรุ่นฝึก 2 ที่นั่ง 5. JA 37 วิกเกนรุ่นสกัดกั้นขั้นสูง 1979 พร้อมเรดาร์ใหม่ โดยเฉพาะรุ่น JA 37 ที่ถือว่าล้ำสมัยมากมีเรดาร์ Pulse Doppler และเครื่องยนต์สมรรถนะสูง ขีดขีดขีด ส่วนที่ 4 ข้อมูลจำเพาะ Specification ข้อมูลทั่วไป ผู้ผลิต Saab Aerospace บินครั้งแรก 1967 ประจำการ 1971 ถึง 2005 บทบาท เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ ขนาด ความยาว 16.4 เมตร ช่วงปีก 10.6 เมตร ความสูง 5.9 เมตร พื้นที่ปีก 46 ตันรอ มอม้า เครื่องยนต์ Volvo RM8B Turbofan ดัดแปลงจาก Pratt & Whitney JT8D แรงขับ 125 กิโลนิวตันพร้อม Afterburner มีระบบ Thrust Reverser สมรรถนะ ความเร็วสูงสุด Mach 2.1 2,230 กิโลเมตร ชั่วโมง รัศมีรบ 400-850 กิโลเมตร เพดานบิน 18,000 เมตร อัตราไต่ 200 เมตร วินาที อาวุธ ปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร โอลิคอน KCA รุ่น JA37 ขีปนาวุธ AIM-9 Sidewinder RB71 Skyflash RB04 15 ต่อต้านเรือ AGM 65 Maverick ระเบิด ทั้งแบบธรรมดาและนำวิถี จุดติดตั้ง 7 ตำแหน่ง ขีดขีดขีด ส่วนที่ 5 ราคาและต้นทุน ในช่วงปี 1970 ถึง 1980 เครื่องบินซาบ 37 วิกเกนมีราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ 5-10 ล้านดอลลาร์ ขึ้นกับรุ่นและอุปกรณ์ ถ้าคิดเป็นค่าเงินปัจจุบันจะอยู่ที่ราวๆ 25-50 ล้านดอลลาร์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง F-4 Phantom II หรือ F-16 Fighting Falcon Viggen ถือว่ามีความคุ้มค่าโดยเฉพาะกับเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะ STOL ขีดขีดขีด ส่วนที่ 6 รีวิวและประสิทธิภาพการใช้งาน ข้อดี ขึ้นลงในพื้นที่สั้นได้ดีมาก ระบบอิเล็กทรอนิกส์นำสมัย ใช้งานได้หลายบทบาท ดูแลรักษาง่ายทนทาน ข้อเสีย ตัวเครื่องค่อนข้างใหญ่ทำให้ไม่พลิ้วเท่า F-16 ค่าบำรุงรักษาสูงกว่าบางประเทศ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จด้านการส่งออก มีแต่สวีเดนใช้จริง ถึงอย่างนั้นวิกเกนก็รับใช้กองทัพอากาศสวีเดนยาวนานกว่า 30 ปี ขีดขีดขีด ส่วนที่ 7 มรดกและผู้สืบทอด วิกเกนถูกปลดประจำการในปี 2005 และแทนที่ด้วยซาบแจ๊ส 39 กริเปน แต่เครื่องรุ่นนี้ทิ้งมรดกไว้มากมาย เป็นแรงบันดาลใจให้กับกริเปน